สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมก็เช่นเคยกับนี่นะครับ การต่อ TNT 1,450 กล่องนั่นเองครับ ซึ่งก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ห่างหายกันไปนานเลยเนาะมา โอเคอุ้ยตั้ง 24 ชั่วโมงอ่ะใครจะไม่คิดถึงกันเล่านะครับคุณผู้ชม ฮะที่เห็นอยู่นี้ก็คือใช่แล้วครับมันคือ repeater ผสมกับผง Redstone Power นั่นเองนะครับนั่นคือ เนี่ยมันจะเป็นทางแบบนี้ รู้สึกว่าจะมีอะไรขาดหายไปทางนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะทำแปลกๆเหมือนกันนะเอาพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับมาครับคุณผู้ชม <laughs> แมงมุมโอ้ไม่นะ <laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้วน้องหาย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 ไปไหนอ่ะ โอ้ อ้าวโอ้โอ้โอ้ลาพิสลีลาพิสลีโอ้โห หลบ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 นี่โอ้ระวาอันร้อนฉ่า <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับอย่าลืมอ้าวมีเหลืออยู่ตรงนั้นนั่นน่ะทำไมตรงนั้นไม่ติดเล่า อย่าลืมติดตามแล้วผมก็ต่อกับ TNT 2450 กล่องครับไม่ใช่สิ24,050 กล่อง500 กล่องครับผม